ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บาย อิชิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้อะไรยังไงวิตันซูเลมานรับดวลกับทางด้านของอุซเบกิสถานชุดอายุสามปีไม่ใช่เกมง่าย แต่พร้อมช่วยอินโดเต็มที่นะแนวรุกที่ทำหนึ่งแอสซิสต์ช่วยทัพการูด้าชุดอายุสามปีนะฮะสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศชิงแชมป์เอเชียเป็นครั้งแรกรับนัดถัดไปเป็นเกมที่ยากอยู่เสมอแต่ก็พร้อมทำตามแท็กติกโค้ชเพื่อผลลัพธ์ที่ดีในครั้งนี้โดยทางด้านของวิตันซูเลมานแนวรุกวัย ยี่สิบสอง ปีของทีมชาติอินโดนีเซียเผยก่อนเกมพบกับทางด้านของอุซเบกิสถานในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบรองชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ถึงนี้โดยทางด้านของวิตันซูเลมานได้เปิดเผยนะว่าในเกมการแข่งขันเราพยายามจะเล่นเหมือนที่เราฝึกซ้อมกันมาเราทำตามคำแนะนำของโค้ชชินแทยังทำตามวิธีที่เขาอยากจะให้เราเล่นและนั่นคือเหตุผลที่เราสามารถสร้างโอกาสและก็ทำประตูได้ วันนี้จะเป็นเกมที่ยากเพราะว่าเราเองนั้นกำลังเล่นกับทางคู่ต่อสู้ที่ดีแต่ว่าผู้เล่นของเราก็อยู่ในแผนและอยู่ในสภาพที่ดีนะและเราจะสู้ถึงที่สุดในครั้งนี้และทำให้ดีที่สุดกว่านัดที่ผ่านมาในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของนัดต่อไปของทีมชาติอินโดนีเซียชุดอายุสามปีจะลุยศึกชิงแชมป์เอเชียในรอบรองชนะเลิศพบกับทางด้านของอุซเบกิสถานในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้นั่นครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรส่งกำลังใจแรงเชียร์ไปให้กับทางด้านของทีมชาติอินโดนีเซียชุดอายุสามปีในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลเอเชียถึงทีมอาเซียนทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศชิงตั๋วไปโอลิมปิกเกมในครั้งนี้โดยการที่ทีมชาติอินโดนีเซียชุดอายุสามปีภายใต้การนำทัพของชินตายังกลายเป็นทีมหนึ่งเดียวจากอาเซียนที่สร้างผลงานกระหึ่มเอเชียผ่านเข้าไปสู่ทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอล ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศกาตาร์และก็มีลุ้นในการไปลุยตั๋วโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายครั้งหน้าประวัติศาสตร์ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครั้งนี้เรามาดูความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนนะฮะถึงทีมอาเซียนที่ทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศชิงตั๋วไปโอลิมปิกเกมในครั้งนี้กันดีกว่านะเริ่มไปที่คอมเมนต์แรกกันก่อนก็แล้วกันอาเซียนทำเป็นสิ่งที่น่าทึ่งในครั้งนี้เป็นอย่างมากคอมเมนต์ต่อมาทีมจากอาเซียนกำลังถูกพัฒนาและก็ยกระดับอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาแม้แต่เกาหลีใต้เองทีมที่แข็งแกร่งชนะญี่ปุ่นยังแพ้ให้กับอาเซียนเลยนะคอมเมนต์ต่อมาทีมจากอาเซียนบอกได้เลยว่างานนี้น่าทึ่งเป็นอย่างมากเลยครับคอมเมนต์ต่อมาอาเซียนแข็งแกร่งเป็นอย่างมากในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกได้เลยว่างานนี้สะเทือนอาเซียนแข็งแกร่งจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาสะเทือนอาเซียนนะพวกคุณเก่งมากและก็ผ่านรอบนี้ไปได้สำเร็จยินดีด้วยอินโดนีเซียชินแทยังคอมเมนต์ต่อมาฉันรักทีมอินโดนีเซียพวกเขาเป็นทีมที่พัฒนาแล้วเล่นฟุตบอลได้สวยงามและรวดเร็วเป็นอย่างมากพวกเขาเล่นได้อย่างสมดุลทั้งการป้องกันและก็การโจมตีพวกเขาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมพวกเขาสมควรที่จะมีคุณสมบัติที่ดีเราต้องการยอมรับสิ่งสิ่งนั้นแต่พวกเขาต้องปรับปรุงสมรรถภาพทางร่างกายของพวกเขายินดีด้วยนะอินโดเรารักคุณจากอิรักคอมเมนต์ต่อมาฉันไม่เคยเห็นทีมอินโดนีเซียเป็นแบบนี้มาก่อนเลยแข็งแกร่งมากเลยนะยินดีด้วยแฟนบอลอิรักคอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยนะฮะอินโดนีเซียเราหวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จจากทางด้านของอิรัก คอมเมนต์ต่อมาเชื่อฉันเถอะนะว่าแชมป์คนใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วขอแสดงความยินดีกับการทำงานหนักของคุณอินโดนีเซียรักษาความกระตือรือร้นให้กับเกาหลีใต้ต่อไปคำทักทายจากด้านของเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับทางด้านของอินโดนีเซียด้วยพวกเขากำลังทำทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ได้ดีมากขอให้พวกนายโชคดีนะคอมเมนต์ต่อมานักรบชาวอินโดนีเซียมีความยืดหยุ่นเป็นอย่างมากยินดีด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาทำให้ดีมากๆเลยนะเพื่อนคอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับอินโดนีเซียการไฮไฟว์ครั้งใหญ่กำลังจะมาถึงแล้วชัยชนะของคุณเป็นข้อพิสูจน์ถึงทักษะและความมุ่งมั่นของคุณชโย คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งกับทางด้านของอินโดนีเซียในครั้งนี้กันด้วยครับคอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียสมควรจะผ่านเข้ารอบต่อไปขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยแฟนบอลซาอุดิอาระเบียคอมเมนต์ต่อมารอพวกเราที่ญี่ปุ่นรอบชิงชนะเลิศนะคอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับทางด้านของอินโดนีเซียจากญี่ปุ่นในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีด้วยกับทางด้านของอินโดนีเซียความรักจากทางด้านของอัฟกานิสถานและคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าเข้าสู่รอบรองชนะเลิศอินโดนีเซียในครั้งนี้กันด้วยนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ครบ ยี่สิบสี่ ทีมลุยศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้กันด้วยนะโดยงานนี้ ฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสี่ สรุป ยี่สิบสี่ ทีมในการลุยศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศอุซเบกิสถานตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายนถึงวันที่ หก ตุลาคมโดยงานนี้ก็จะมีทาง host นะฮะอุซเบกิสถาน อเมริกาใต้ก็จะมีบราซิล อาร์เจนตินา ปารากวัย เวเนซุเอลา ต่อมาจะเป็นทางด้านของคอนคาเคฟ คอสตาริกา กัวเตมาลา คิวบา ปานามา ส่วนฝั่งทางยูฟ่านั้นก็จะมีโครเอเชีย ฝรั่งเศส คาซัคสถาน เนเธอร์แลนด์ โปรตุเกส สเปน และก็ยูเครน ส่วนทางด้านของ โอ เอฟ ซี ก็จะเป็นนิวซีแลนด์ แอฟริกาก็จะเป็นแองโกลา บริเวีย โมร็อกโก เอ เอฟ ซี ก็จะเป็นทางด้านของอิหร่าน ประเทศไทย ทาจิกิสถาน และก็อัฟกานิสถานครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ไทยได้ไปแข่งฟุตซอลโลกนะฮะ ถือว่าไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นแล้วเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ฝากไปร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอาดิศักดิ์เบญจสิริวัลกล่าวหลังฟุตซอลทีมชาติไทย จบรองแชมป์เอเชีย โดยทางด้านของอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เปิดเผยหลังทีมชาติไทยคว้ารองแชมป์ฟุตซอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ผ่านมาณสนามบางกอกอารีนาหลังพ่ายให้กับทางด้านของทีมชาติอิหร่านไปหนึ่งต่อสี่ ในรอบชิงชนะเลิศ โดยบิ๊กป๋อมอดีตผู้จัดการฟุตซอลทีมชาติไทยเปิดเผยนะว่าก่อนอื่นเลยต้องขอโทษแฟนๆด้วยทั้งที่ในสนามและที่เชียร์อยู่ทางบ้านด้วยเราอาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝันคือแชมป์เอเชียซึ่งต้องยอมรับว่าอิหร่านเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงๆแต่เราเองนั้นก็มีเกมที่ดีอาจจะโดนเกมเพรสชิ่งในช่วงต้นเกมทำให้เสียเร็วไปหน่อยถึงสองประตูแต่หลังจากนั้นก็จะพยายามสู้ได้ดีมีโอกาสไล่มาหนึ่งต่อสองแต่มาโดนลูกสามเร็วไปหน่อยอย่างหนึ่งที่ผมได้เห็นจากทีมชุดนี้ก็คือหัวใจนักสู้และก็ทีมสปิริตที่ยอดเยี่ยมมุ่งมั่นทุ่มเทตลอดทั้งเกมไม่ใช่แค่เกมนี้แต่ว่าตลอดทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้เราฝ่าฟันเกมที่ยากและก็พลิกวิกฤตกลับมาได้หลากหลายแมตช์ผมภาคภูมิใจและก็ขอบคุณนักเตะสตาฟโค้ชทุกคนที่ทุ่มเททำงานกันอย่างเต็มที่และที่ขาดไม่ได้คือแรงสนับสนุนจากท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคุณมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำวันนี้ก็เดินทางมาถึงและมาส่งกำลังใจให้ที่สนามกันอีกด้วยขอบคุณทุกกำลังใจแฟนฟุตซอลทั่วประเทศทั้งในสนามและก็ที่รับชมผ่านทางช่องทีสปอร์ตเราได้เห็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของฟุตซอลอีกครั้งในการเป็นเจ้าภาพนะและความสามารถของทีมชาติในระดับเอเชียหลังจากนี้ไปเรายังคงมีภารกิจที่ต้องทำกันต่อไปก็คือการเตรียมทีมเพื่อจะให้พร้อมที่สุดก่อนก่อนจะถึงการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกในช่วงเดือนกันยายนที่ถึงนี้บิ๊กบอมได้กล่าวปิดท้ายสำหรับทีมชาติไทยนะฮะผ่านเข้าไปลุยศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานเป็นสมัยที่ เจ็ด ติดต่อกันโดยที่ทัวร์นาเมนต์นี้จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ หก ตุลาคมที่จะถึงนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีและเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยแม้ว่าเราจะไม่ได้แชมป์ในครั้งนี้ก็ตามแต่เรานั้นก็เข้าไปสู่ฟุตบอลฟุตซอลโลกในครั้งนี้กับทีมอื่นๆได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นถือเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับและนี่ก็เป็นที่หนึ่งข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายอิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ